ผู้ชมขาช่วงนี้รณรงค์กันบ่อย
ใช่
ตั้งการ์ดให้สูงล้างมือให้สะอาดเว้นระยะห่างต่างๆอีกหนึ่งอย่างที่กำลังรณรงค์กันนั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
อืม โอ้โฮ ต้องไป
คือหลายคนก็อยากจะได้รับแล้วนะแล้วก็หลายคนก็ยังอาจจะมีการคลางแคลงใจว่าเอ๊ะมันจะดีหรือไม่ดีนะคะกลัวว่าฉีดแล้วได้รับผลกระทบจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาร่วมรณรงค์ค่ะและฉีดมาแล้วก็คือพี่หญิงลีศรีจุมพลนั่นเองค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมกรณีของหญิงลีที่ฉีดเนี่ยนะคะเพราะว่าสาธารณสุขแจ้งว่าคนที่ทำธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอันดับต้นๆเลย
ใช่ เออใช่
อืม
เธอเนี่ยก็ลงทะเบียนแล้วก็มาฉีดพร้อมๆกับพนักงานของรีสอร์ทนะคะที่โรงพยาบาลนาโพจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของเธอค่ะคุณผู้ชม
อืม
พี่หญิงลีเนี่ยโพสต์คลิประหว่างที่เธอเข้ารับการฉีดวัคซีนเอาไว้ให้ดูด้วยนะคะพร้อมกับแคปชั่นแบบนี้ค่ะหญิงลีฉีดวัคซีนเพื่อชาติเปิดทำงานได้เราต้องร่วมใจกันฉีดสู้ค่ะ
เออ
วัคซีนที่พี่หญิงลีฉีดก็คือซีโนแวคนั่นเองนะคะหลังจากฉีดไปแล้วหลายคนอยากรู้เหมือนกันนะเอ๊ะมันจะมีผลข้างเคียงยังไงหรือ
ค่ะ
มันสิเป็นจั่งใดเออ
เปล่าน่ากลัวอะไรหรือเปล่าพี่หญิงลีก็คอยมาอัปเดตด้วยนะคะบอกว่าเธอเองนะคะส่วนตัวเธอนะไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรแล้วก็อยากจะชวนพี่น้องคนไทยให้มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆคุณหมอเนี่ยช่วยเราแล้วเรา
ค่ะ
ตอนนี้ร่างกายก็ปกติดีค่ะ
ก็ต้องช่วยคุณหมอด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงพี่หญิงลีกันหน่อยจ้า
หญิงเชื่อว่าน่าจะไม่เป็นอันตรายนะคะ ตอนนี้ร่างกายก็ปกติดีค่ะ หญิงเชื่อว่าน่าจะไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนโรงแรมรีสอร์ทหญิงลีประมาณ10กว่าคน รีสอร์ทรานีเรสซิเดนต์10กว่าคน แล้วก็ร้านชากาแฟประมาณวันนี้ประมาณ30ค่ะ ก็ไม่มีใครมีอาการอะไรเลยนะคะ หญิงอยากให้ทุกคนเชื่อคุณหมอค่ะ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเยอะ ๆ นะคะ
ค่ะ
อืม
คลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่พี่หญิงลีได้มีการอัดมาเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความเอง
อัดผ่านโซเชียลเขียนข้อความเองด้วยนะคะก็อยากจะให้พี่น้องหลายคนเนี่ยคลายกังวลใจพี่หญิงลีเขาว่ามาแบบนั้นเพื่อที่ว่าธุรกิจอะไรต่างๆจะได้กลับมาดำเนินกันได้
อืม แม่น
ค่ะ
นั่นเองนะคะ
ค่ะเออ
แล้วก็ความน่ารักอย่างหนึ่งของพี่หญิงลีคือจะมาคอยตอบคำถามแฟนคลับไงแฟนค่ลับเนี่ยก็อยากรู้ว่าเอ๊ะไปฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างพี่มันดีจริงหรือเปล่าต่างๆนะคะใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูจากผู้ฉีดจริงมาแล้วนะคะไป
ใช ถูก
เออ
ถามพี่หญิงลีกันได้ค่ะ
ต้อง
ค่ะจะบอกว่าพี่หญิงลีเขาฉีดเมื่อวานใช่ไหมมันข้ามวันมาแล้วไงแล้วเราก็เลยขออัปเดตอาการ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงแล้วกัน
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็เลยวิดีโอสอบถามไปถึงพี่หญิงลีพี่หญิงลีบอกว่าโอ้ตอนเนี้ยยังไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยนะ
โอ๊ย สวยดีล่ะเออ
ค่ะ
คุณแม่ที่อายุมากแล้วเนี่ยแถมมีโรคประจำตัวเยอะก็ไม่มีผลข้างเคียงเช่นกันคุณแม่ก็ไปฉีดมาแล้วหญิงลีเนี่ยบอกด้วยว่าตัวเองนะโอ้ก็ดีใจนะที่เห็นว่าคนเนี่ยเริ่มตื่นตัวกันแล้วอยาก
ค่ะ
อืม
จะฉีดวัคซีนกันมากขึ้นหลังจากมีภาพของเธอเนี่ยนะไปรับการฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้ค่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์หญิงลีเต็มๆกันจ้ะ
โอ้นี่คุณแม่
อืม
มีหลายคนที่อยากฉีดเห็นพวกเราฉีดแล้วแบบ อยากฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ดีค่ะคือหลายคนตื่นตัวอยากฉีดบ้างมันก็ต้องฉีดนะคะเพราะว่ามันเป็นความจำเป็นของตัวเรา และคนข้างกายเราและประเทศชาตินะคะแล้วคือประเทศชาติจะได้มีภูมิคุ้มกันทุกๆคนเนี่ยคือฉีดทุกคนแล้วเราก็สามารถที่จะออกมาทำงานนอกบ้านได้ค่ะ
อืมนะใช่
หญิงลีเนี่ยไปฉีดที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะอืม
เธอก็บอกว่าเธอตอนนี้ก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรไปหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปคุณแม่มีโรคประจำตัวแล้วก็แก่มากแล้วแต่คุณแม่ก็ไม่เป็นอะไรคุณแม่ก็ฉีดเขาเธอบอกว่างั้น
ใช่ อืม ใช่ อะเมื่อสักครู่ที่เดินมาไหว้นะเมื่อสักครู่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่เราก็เห็นนะคุณผู้ชมผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านอยู่ตอนนี้นะ
คุณแม่
ค่ะ
คะใครลังเลอยู่อันนี้จากพวกเราที่ศึกษาข้อมูลมาแล้ว
จ้ะ
ฉีดค่ะฉีดนะคะยังไงก็ฉีดค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าก็ต้องดูแลตัวเองให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอนะคะก่อนจะไปฉีดนะคุณผู้ชมนะ
อืม ใช่ อืม ต้อง อะ
คุณผู้